สาม แฟนคลับอึ้งกันทั้งประเทศสาวเนย ป๊าด
ป๊าด
จีโถ เบิด
เบิดคำสิปาด
เออ เบิด
พากันเว้ากันอยู่สองคนคือโพดคือโพแท้
แม่น
บ่แม่นแต่ในแอปใด แอปดำ แอปต่อต่อ คนก็เอาไปลงแบบ
คนเอาไปลง แซวซะ แม่น
เออ ว่ามันเกิดขึ้นได้จังใดกับศิลปินน้องใหม่เนี่ย
ใช่ เออ ศิลปินค่ายน้องใหม่ด้วยค่ะพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ บ่กี่เดือนเอง
แม่น
ที่ได้แยกวงมาจากอดีตภรรยาแล้วมาตั้งวงเอง เป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เป็นวงโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แต่ก่อนมีค่ายซื่อๆ บ่ได้ว่าออกงานในนาม แม่น บ่ได้ออกงานในนามนี้
เดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกก็คือไปที่ไหนคนก็แห่ไปหลาย แล้วล่าสุด เปิดราคาบัตรบนเรือสำราญต่อคน
นี่แหละ หม่องอึ้งหม่องนี้นี่แหละ
นี่แหละ
ทำไมราคาบัตรมันถึงระดับศิลปินระดับประเทศขนาดนั้นเออ
ระดับโลก เลยก็ว่าได้ เอาค่ะ แม่น แม่นเฮาเปรียบเทียบ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันต่อคน บัตรนี้ราคาสูง ถือว่าสูงนะ
สูงสำหรับศิลปินลูกทุ่งอินดี้
ใช่ แล้วก็ ค่ะ สำหรับศิลปินแบบน้องใหม่ค่ายน้องใหม่
น้องใหม่
ขนาดนี้ สิแม้แต่ว่าเฮาก็โอ้โหดีใจนะเพิ่นเนี่ย แฮงเนาะ ดีใจกับ
แม่นค่ะ
ลูกๆ โตเกียวของเพิ่นนำ ที่เพิ่นแบบเต็มที่ บอสบิ๊กเพิ่นเต็มที่อีหลี กับค่ายเพลงของเพิ่น กับลูกน้องเพิ่น กับศิลปิน ทีมงานของเพิ่นนั่นแหละ มีเท่าใดยกไปเบิดเลยบนเรือสำราญ
เออ แล้วมันก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นที่เพิ่นว่าได้ไปทำการแสดงอยู่บน
บนเรือหรู บนเรือสำราญหรู พี่น้อง แล้วก็บัตรแต่ละบัตรก็เป็นบัตร VIP
VIP
เท่านั้น จนเพิ่นใส่แบบว่า ใส่ตัวอะไรนะ อีโมจิเหรอ แบบ
เออ อีโมจิ
น้ำตาไหล แบบน้ำตาคลอจะร้องไห้แบบว่าดีใจ
เหมือน
แม่น เราตื้นตัน เราดีใจแฮงป๊าด
แม่นค่ะ
บ่น่าเชื่อว่า FC สิฮักเราหลายปานนี้ FC สิฮักลูกๆ โตเกียวมิวสิกเยอะขนาดนี้
ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะ
แม่น เฮาก็ยังแบบ โอ้โห ทำไมคนให้การตอบรับโตเกียวมิวสิกมาก ทั้งที่เป็นค่ายน้องใหม่
ใช่
เพราะอะไรค่ะพี่น้อง เพราะอีหยัง
เฮาเคยบอกไปก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแล้วว่า
แม่น
ค่ายน้องใหม่เป็นหยังคือปังในขนาดนี้ เออ กับการจ้างงานเนาะ
แม่น
ที่ว่าคิวงานเต็มเดือน เดือนนี้เนาะ พฤษภาคม
แม่น เดือนนี้ก็เต็มเดือนแล้วแต่ละวันน่ะมีงาน
ค่ะ
ก็คือบางวันน่ะก็มีงานสองสามงาน ถ้ามันไปได้ แม่น ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ กัน เพิ่นก็ว่าอยู่เด้แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เว้าเรื่องราคาด้วยนะ
ค่ะ
ราคาถ้าใครจ้างตอนก่อนเดือนก่อนน่ะ จะแบบว่าจะดีแฮง เพราะว่าราคายังไม่อัพ ราคาเดิมยังไม่อัพ
โอ้ อัพราคาแล้ว
อัพแล้วเพราะอะไร ทีมงานเยอะขึ้น
ค่ะ
บ่แม่นว่า
บ่แม่นว่าดัง บ่แม่นว่าดังแล้วอัพ
บ่
ค่ะ
ทีมงานเยอะขึ้นหลายคนขึ้น แล้วก็จ้างแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็ต้องให้เขา เพราะว่าเขาทำเต็มที่มากแดนเซอร์นี่ก็คือต้องราคามา
ค่ะ ชายล้วน
ต้องราคาดีแบบอันนี้มาก เพราะว่าเขาเอนเตอร์เทนเขาอะไรได้หมดเนาะ เขาเก่ง บางคนก็ร้องเพลงได้เห็นไหมน่ะ
แม่นค่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่
เราอัน ก็มีคนถามว่าเรื่องแดนเซอร์ผู้หญิงจะรับไหมก็เขาก็ไม่รับ เพราะว่าเขายังไม่มีแผนเอาชายก่อน
เอาชายแท้ก่อนประมาณ 6 คนเดะเห็นน่ะ
ถ้ารับผู้หญิงมาอีกค่าใช้จ่ายมันก็สิเพิ่มเพิ่นว่าคือตอนนี้ก็คือยังไม่ขยายก็คือ
ค่ะ เพิ่ม
ตอนนี้ก็ยังหัวหมุนแล้วนี่ EP 12สิออกมาอีกก็จนว่า
อ้าว แต่อั่น ศิลปินนักร้องนี่จักคน นับคร่าวๆนี่ว่ามัน 5-6 คนพู้นติ แต่นักร้องเนี่ยอะ
นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน น้องเจนนี่
ค่ะ
น้องสแตม น้องซีแกรมเลโอลีโอ
ค่ะ ใช
เอียง่ก่อนเฮลิคอปเตอร์เนาะครูซีแกรมกล้องบอก
คอปเตอร์ครูแล้วก็เออ
น้องน้ำตาลบอกอุ้ยก็เยอะนะ
หลาย
เยอะเกือบ10คนค่ะพี่น้องอยู่ในวง
บ่นับนักดนตรี นับ costume โอ๊ย พี่น้องนี่แหละมันก็สมกับเพิ่นต้องอัปราคาแล้ว
เยอะ แมนก็คือยกชุดของค่ายโตเกียวมิวสิกไปนี่ก็เกือบ20คนผู้เด
อืม แม่นค่ะ
ก็ต้องจ่ายกันทุกคนใช่ไหมแต่ละคนก็คือทำงานเต็มที่ทุกคน
ใช่
นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเปิดราคาบัตรป้าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาลง
แล้วโพสต์
Facebook ส่วนตัวโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนี่ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมา
แมนเมื่อคืนกะคืนวันที่5เนาะ
ค่ะ
เริ่มแล้วคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกบนเรือสำราญบัตร VIP 2,300 บาทต่อคนด้วยนะ แล้วก็เต็มทุกที่นั่งปาดเฮากับปาดแล้วปาดอีกพี่น้องสองคนเฮา
โอ้ ป๊าด มันไม่ใช่ 2,000 ต่อโต๊ะ
ต่อคนค่ะ
ต่อคนค่ะ เพราะปกติน่ะมันจะแบบถ้าตามร้านเหล้าร้านอะไรประมาณ
ค่ะ
2-3,000 โต๊ะละ 4 คน
ตามร้านอาหารแมนตามร้านอาหารมันก็
5 คนเออ ร้านอาหาร
อันนี้ต่อคนค่ะป้าดเท่าเหลือเสือพลังของ
ใช่ โอ้โฮ แล้วดูคน
FC เนาะ เราแบบเชื่อมั่นใน
อื้อฮือ
พลัง FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ป้าดก็คือเต็มเบิดเลย สุดยอด ต่อคนอย่างนี้เขาน่าจะมีอาหารให้ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ พี่เคยไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก่อนอ่ะไปงานอะไร meeting ของพี่ตีแล้วทีนี้เขาจะมีกับข้าวมีอะไรให้
ค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องในราคานี้บ่ผิดหวังได้ชมคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งเต็มวงเลย
แม่น เต็มวง ใช
ครบ่ครันแบบว่าสนุกต้องสนุกละกะอาหารเครื่องดื่มมีบริการให้หมดเลยราคาก็คือไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องในราคานี่ก็คือคนเขาตั้งใจไป
ค่ะ แม่น
ตั้งใจไปค่ะพี่น้อง
ตั้งใจไป ตั้งใจจองบัตรอะ แล้วก็เต็มทุกที่นั่ง
แมน แมน
พี่กุ๊กเห็นในแอปต่อ
เพิ่น
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาลง ครั้งแรกบนเรือสำราญ แล้วขึ้นไปเปิดตัวน่ะ คนกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวแบบ
เรือสำราญเรือใหญ่เลยเด้
เออเหมือนมารอคอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
รอคอยครั้งแรกของโตเกียวที่ขึ้นเรือสำราญกลางกรุงเทพเนาะคุณวาเนาะ
ใช่ ค่ะ
เราเอาลงได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตัว
ใช่ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของค่าย
เนี่ย แมนแล้วก็พาลูกๆล่องเรือในครั้งแรกนี่ไง ขอบคุณแฟนคลับทุกกำลังใจเนาะขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราผ่านเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่จ้ะเพิ่มเสียงเลยดูคนมาอย่างไรบ่
ค่ะ เยอะ
เดนี่
มาสวดซ้ำใดซ้ำใดอ่ะ
นี่ดิ
ซ้ำใดก่อน ซ้ำฟ้าเลย
ทำซะ
บ่แม่นซ้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่เจ้
ฮักผมส่ำใดบ่เพิ่นว่า
หน้าเวที
ฟังมาดู
ซีโตเกียวมิวสิคหน่อยแล้ว
โอ้
เต็มเต็ม พี่ๆ พ่อๆ แม่ FC
กินข้าวไปนำ เบิ่งศิลปินในดวงใจเฮาไปนำ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมแบบใดอีแม่
โสด
บ่โสดส่ำใดส่ำใดอ่ะ
โสดหล่อรวย
ส่ำฟ้าเลย บ่แม่นส่ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่เด้ หน้าเวทีมีคนโสดอยู่บ่แม่ คุณบอกอยู่ในการตอบ หน้าเวทีมีใครโสดหรือเปล่า
มีแต่คนมีความสุขค่ะพี่น้อง
ใช่ไหม
แม่น ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากๆ เบิ่งตาเปล่านี่ประมาณ 100 กว่าคนได้
น้องมีนา
เห็นหน้าแล้วคิดถึงลูกสาวเพิ่นวะ
ทำไมหนูยังอยู่มีนาอยู่ วันนี้กินข้าวอร่อยๆ นะครับ ผมกับทีมงานโตเกียวมิวสิค อ้าว ช้าๆ ซึ้งๆ ฝากหน้าเวทีครับ
เพิ่นก็ร้องเพลงเนาะ เออ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นจังใดสำหรับความปังในช่วงนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใดได้ไปล่องเรือกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่ก็คอมเมนต์เฮาได้เนาะ
คอมเมนต์เลยค่ะว่า
คอมเมนต์เราได้
บรรยากาศสดๆ มันรู้สึกยังไง
แล้วตัวจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นยังไง หล่อ
ซุมื้อนี้หล่อขึ้นปานใด เพราะว่าเห็นว่าเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์หลายๆ แบรนด์ จักแบรนด์ครีม แบรนด์กลูตา อาหารเสริม เพิ่นก็สิกินแน่
ในด้านผิวพรรณ ในด้านครีมดูแลผิวอะไรหลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง เพิ่นกะดูแล เพิ่นกะบ่ค่อยมีเวลาดูแลเจ้าของเนาะ แล้ว
ก็ต้องเน้นอาหารเสริม
ใช่ พอดีพรีเซนเตอร์ก็เข้ามาเยอะ แล้วก็เพิ่นกะได้การสนับสนุนจากแฟนคลับนั่นแหละที่ฮักเพิ่น ส่วนมากก็มีแต่แบบว่า มีแต่แฟนคลับเลยที่ให้แบบการสนใจ
แฟนคลับที่เป็นเจ้าของแบรนด์
ให้การสนับสนุน แม่น
เออ แล้วก็จ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์
แม่นค่ะพี่น้อง ป๊าด ปังอีหลีค่ะพี่น้อง อ่ะ เอาเป็นว่าเฮาก็ฝากอันนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนกลุ่มปิด ชาวโตเกียวมิวสิก EP 12 แล้วนะ เนี่ยค่ะ ในราคาบัตรออนไลน์ 129 บาทต่อท่าน ถ้าชมหน้างานคนละ 299 บาทค่ะ เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมแล้ววันนี้จนถึงวันที่ 7 ก็คือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ค่ะ มื้ออื่นคือบ่ผิดหวังค่ะ กับเรื่องพญานางคอยค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ป๊าด เฮ็ดจริงจัง
พระนางคอย
ใช่ พระนางคอย
พระนางคอย
เขาเรียกว่านางคอย
อารมณ์อาคมอาฆาตมาสิ แม่น คอนเซปต์ของเพิ่น
บางคนก็จะได้เห็นทีเซอร์ บางคนก็ยังไม่เห็น ใช่ ถ้าอยากเห็นก็ไปดูที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง
ไปนำเบิ่งค่ะ เพิ่นอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ไปนำเบิ่ง เขาไปซื้อ
ค่ะ
เข้าไปซื้อบัตรเนาะ ในเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจทุกทีมงานทุกคนแล้วมี
แขกพิเศษ พิเศษนั่นก็คือ
ดำดง นุ่นดำดง
น้านุ่น
นั่น นุ่นดำดง
นุ่นดำดง นั่นหลงอีกแล้ว
เออ อย่าหลง อันนั้นน้านุ่นเพิ่นออกมาแล้ว
เพิ่นเคยมาแล้ว
แม่น
นุ่นดำดงนี่ ช่วงนี้ก็มีกระแส เพิ่นก็จับมาร่วมงานนำ
นุ่นดำดงก็คือเพิ่งออกจากค่าย ออกจากศรรามน้ำเพชรเพิ่นแต่ว่าเขากะแพลนๆ
ศรราม ค่ะ
อยู่ว่าจะมาซบ เขาก็สงสัยอยู่ เอ๊ะ
สงสัย
ยังไม่มีวงยังไม่มีอะไรอยู่ หรือว่าจะมาซบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอดู เราก็คือไม่อยากพูดไปก่อนหน้านั้นเนาะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาร่วมงาน
เอาร่วมงาน เป็นแขกรับเชิญไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ พี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาไปหาอัปเดตข่าวสารก่อนเนาะ แต่ว่าเฮาอัปเดตข่าวสารเรื่องนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องอะไรรอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย